เปิดตัวแล้วนะครับ Denza D9 รถตู้ MPV 7 ที่นั่งตัวล่าสุดจากประเทศจีน ที่มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้า 100% ซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเริ่มต้นนะครับที่ตั้งราคาไม่เกิน 2 ล้านบาท พร้อมกับสเปคนะครับที่วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดนะครับมากถึง 600 กิโลเมตรด้วย Denza D9 นะครับจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ รวมถึงนะครับจะฆ่าคู่แข่งนะครับในตลาดรถตู้หรูได้หรือไม่นะครับ วันนี้ไปชมรายละเอียดกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับ Denza D9 นะครับ โดยตัว Denza D9 นะครับก็เป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถูกนำเข้านะครับโดยบริษัท Leve Automotive นะครับหรือว่านะครับกลุ่มเดียวกับที่นำเข้า BYD นั่นเอง โดยราคาของตัว Denza D9 นะครับจะมี 2 รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ D9 Premium นะครับมาพร้อมกับราคา 1,999,900 บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น D9 Performance แล้วก็เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มาพร้อมกับราคา 2,699,900 บาท ซึ่งตัวเริ่มต้นนะครับถือว่าทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยมิติตัวถังนะครับของตัว Denza D9 นะครับจะมีมิติตัวถังนะครับใกล้เคียงกับรถตู้นะครับหรูในตลาดบ้านเราหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Toyota Alphard Vellfire MG Maxus 9 รวมถึงตัวล่าสุดนะครับก็คือตัว Zeekr 009 นะครับไซส์มิติตัวถังใกล้เคียงกันมากนะครับ ความยาวอยู่ที่ 5,250 มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,960 มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,920 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ 3,110 มิลลิเมตร โดยขุมพลังนะครับที่ใส่มาให้ในตัว Denza D9 ตัวนี้นะครับจะมี 2 ขุมพลังนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับในตัวพรีเมียมนะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า มอเตอร์นะครับจะมีพละกำลังนะครับอยู่ที่ 318 แรงม้า แรงบิดนะครับอยู่ที่ 360 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนขนาดความจุอยู่ที่ 103.36 กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จนะครับทั้ง AC แล้วก็ DC ซึ่งตัวนี้นะครับตัวเลขที่โรงงานเคลมนะครับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ภายใน 9.5 วินาที ส่วนระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง จะทำได้อยู่ที่ 600 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งระยะทางวิ่งจริงๆนะครับก็คงประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Performance นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มอเตอร์นะครับจะมีเป็น 2 ตัวนะครับพละกำลังนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 374 แรงม้า แรงบิดนะครับอยู่ที่ 470 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับความจุเท่ากันนะครับอยู่ที่ 103.36 กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จนะครับทั้ง AC และก็ DC ส่วนอัตราเร่งที่โรงงานเคลมนะครับ0ถึง100นะครับจะเร็วกว่าตัวพรีเมียมนะครับคันนี้นะครับทำได้อยู่ที่ 6.9 วินาทีเท่านั้น ส่วนระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งก็จะถูกลดลงมานะครับอยู่ที่ 580 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เช่นเดียวกัน ซึ่งจากสเปคของพลังทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับถ้าใช้งานปกติทั่วไปนะครับเน้นขับนะครับนั่งสบายนะครับตัวพรีเมียมนะครับผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ โดยมาดูรายละเอียดสเปคออปชั่นกันคร่าวๆกันบ้างนะครับ ตัว Denza D9 นะครับมาพร้อมกับการออกแบบภายนอกนะครับที่ค่อนข้างดูล้ำสมัยนะครับจะเน้นนะครับการตกแต่งนะครับที่ดูพรีเมียมมีแถบวัสดุสีเงินนะครับทำให้รถดูหรูหรารวมถึงแถบโครเมียมต่างๆด้วย โดยด้านหน้าตัวรถนะครับจะพร้อมกับตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full LED มี Daytime Running Light มาให้พร้อมกับระบบนะครับควบคุมไฟสูงอัจฉริยะนะครับมีตัวนะครับไฟ2มุมอับสายตามาให้แล้วก็จะมีโลโก้นะครับ Denza ตรงกลางขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับเป็นซี่นะครับกระจังหน้าเป็นแนวตั้งนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับเส้นสายน้อยๆนะครับทำให้รถดูเพรียวลงนะครับ ส่วนด้านหลังตัวรถนะครับก็มีการออกแบบนะครับให้ตัวรถนะครับไม่ได้ดูทึบตันมากนะครับก็จะมีเว้าโค้งนะครับตรงกลางนิดนึงให้เหมือนเป็นเอวนะครับก็ทำให้ตัวรถตู้ไซส์ใหญ่นะครับดูมีความเพียวมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวชุดไฟท้ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับเป็นแบบ Full LED นะครับเป็นแผง LED ทั้งแผงเลยนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ Sequential ด้วย มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดสเปคภายในนะครับสเปคภายในนะครับถือว่ามีการจัดออปชั่นมาให้ค่อนข้างแน่นๆเลยนะครับถ้าพูดให้ครบทุกอย่างนะครับคลิปนี้นะครับน่าจะยาวมากๆเลย โดยจุดหลักๆนะครับที่ใส่มาให้ในตัวภายในนะครับโดยขอเริ่มจากตัวชุดเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งนะครับจะเป็นเบาะนั่งนะครับ3แถวรวม7ที่นั่งนะครับก็คือตอนหน้า2ที่นั่งตรงกลาง2ที่นั่งและแถวหลังสุดนะครับ3ที่นั่งแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวหลังคานะครับที่แยก2ตอนนะครับก็คือเป็น Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดอัตโนมัติ ส่วนตัวแผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับก็ออกแบบนะครับค่อนข้างล้ำสมัยนะครับเน้นความมินิมอลนะครับผสมกับตัวจอเข้าไปนะครับโดยหน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่นะครับเป็น Full Digital นะครับ LCD ขนาดอยู่ที่ 10.25 นิ้ว ส่วนหน้าจอสัมผัสตรงกลางนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับขนาด 15.6 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อนะครับทั้งตัว Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย มีเครื่องเสียงนะครับเป็นแบบพรีเมียมมาให้ 14 ตำแหน่งรอบคัน นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีใส่ตัว Heads Up Display ด้านหน้ามาให้นะครับขนาด 12 นิ้ว ส่วนระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับแบบอิสระแยก 3 โซน ด้านหน้า 2 โซนนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับอีก 1 โซน ปรับอุณหภูมิแยกกันได้ ส่วนของเรื่องการตกแต่งนะครับก็จะมีการใช้วัสดุหนังนะครับในหลายๆส่วนนะครับให้มีความพรีเมียม รวมถึงเพดานห้องโดยสารนะครับก็จะมีการบุนะครับอัลคันทาร่าเพิ่มเติมมาให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับประตูผู้ขับขี่และประตูผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็จะเป็นแบบปิดแบบ soft close ประตูสไลด์ด้านข้าง2ฝั่งนะครับก็เป็นอัตโนมัตินะครับ ส่วนของตัวเบาะนั่งนะครับก็เป็นอีกไฮไลท์นะครับถ้าเป็นเบาะนั่งคู่หน้านะครับก็ปรับด้วยไฟฟ้า8ทิศทางนะครับมี lumbar support มาให้มี Memory Seat นะครับเฉพาะฝั่งคนขับ ส่วนเบาะนั่งแถวที่2นะครับปรับไฟฟ้า4ทิศทางมี lumbar support มาให้มีระบบนวดนะครับรวมถึงระบบนะครับระบายอากาศและก็มี Memory Seat มาให้นะครับ ซึ่งการปรับควบคุมต่างๆนะครับของเบาะนั่งแถวที่2นะครับก็จะมีหน้าจอนะครับเป็น LCD แยกมานะครับสามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับได้จากตัวหน้าจอนี้เลยซึ่งถือว่าออปชันภายในนะครับจัดเต็มมาให้แบบครบๆเลยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับก็ถือว่า Denza D9 นะครับจัดเต็มให้อย่างครบๆเลยนะครับมีมาให้ตามนี้เลย สุดท้ายนะครับเรื่องของสีตัวถังนะครับสีตัวถังของตัว Denza D9 มีให้เลือกทั้งหมด4สีก็จะมีสีน้ำเงินสีดำสีขาวและก็สีเทานะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับจะมี2สีก็จะมีสีเบจกับสีน้ำตาลนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดนะครับของตัว Denza D9 รถตู้ไฟฟ้า 7 ที่นั่งนะครับในระดับพรีเมียมที่ทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยในตัวเริ่มต้นนะครับมาพร้อมกับราคาที่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทซึ่งสเปคที่ใส่เข้ามาให้ในตัวเริ่มต้นนะครับผมว่าก็ดูค่อนข้างเพียงพอนะครับต่อการใช้งานทั่วๆไปแล้วนะครับถ้าไม่ได้ต้องการความแรงนะครับก็ไม่จำเป็นนะครับต้องไปเล่นตัว D9 Performance นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Denza D9 ตัวนี้นะครับว่าน่าใช้ไหม ออปชันที่ให้มาโอเคหรือไม่ รวมถึงนะครับมีข้อได้เปรียบหรือข้อด้อยกับคู่แข่งในตลาดรายอื่นๆ หรือไม่นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ